ไม้เทพทาโรเป็นไม้มงคลและมีกลิ่นหอม สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ส่วนของเปลือกใช้ทำน้ำมันหอมระเหย ส่วนเนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้าง เครื่องเรือนหรือของใช้ ส่วนใบใช้เป็นเครื่องเทศ และยอดอ่อนสามารถรับประทานเป็นผักสดได้ ที่กลุ่มเยาวชนต้านยาเสพติด ผลิตภัณฑ์ไม้เทพทาโร หมู่ที่ 1 ถนนเพชรเกษม ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นายเรวัต ปานทน นำรากไม้เทพทาโร มาแกะสลักเป็นรูปพระอบ ลายดอกพิกุล เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับเยาวชนที่ติดยาเสพติด
สืบเนื่องจากปัญหายาเสพติดในปีพ.ศ. 2514 นะครับเรามีความคิดว่าเราน่าจะตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเยาวชนของเรานะครับให้ได้มีงานทำนะครับ ประกอบกับช่วงนั้นนะครับตำบลเขากอบของเรา ก็ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนั่นก็คือถ้ำเลเขากอบนะครับ ไม้เทพทาโรเป็นส่วนของรากไม้นะครับที่ทำมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเราจึงก็ไปขุดเอาส่วนรากไม้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้มีการพัฒนาสินค้าของเรานะครับไปเรื่อยๆจนมาถึง ผ้าอบในรูปแบบต่างๆก็งานตัวนี้นะครับเป็นงานที่มีได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ
จุดเด่นของผอบไม้เทพทาโร นอกจากจะมีกลิ่นหอมของเนื้อไม้แล้ว ยังเป็นงานแฮนด์เมดที่เขียนลายด้วยความร้อน ต้องใช้ความประณีตอย่างมาก โดยผอบไม้เทพทาโรมีหลายรูปแบบ อาทิ แบบชุดเชี่ยนหมาก แบบชุดน้ำชา ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อไปวางโชว์ประดับตกแต่งบ้าน
ผ้าอบนะครับเป็นงานเขียนลายด้วยความร้อนนะครับใช้ความเป็นฝีมือของช่างนะครับโดยใช้เขียนลายนะครับลายก็เป็นลายไทยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ก็มีความพิเศษนะครับ เราก็ผ่านการประกวดมาหลากหลายนะครับ จะติดรางวัลนะครับ ได้ที่ 7 ระดับประเทศมาเหมือนกันนะครับคุณสมบัติของผ้าอบนะครับ ไม้ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะไปเก็บพระเนื้อผงต่างๆนะครับ หรือว่าไปไว้วางโชว์นะครับกลิ่นของเขานะครับสามารถป้องกันโรคหวัดโรคหอบหืดได้นะครับ
โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ได้จัดทำโครงการบูรณาการภาคีพัฒนา เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการตลาดโอท็อปตรังยั่งยืน โดยส่งเสริมผอบไม้เทพทาโร กลุ่มเยาวชนต้านยาเสพติด ผลิตภัณฑ์ไม้เทพทาโร ยกระดับเป็นสินค้าพรีเมียมต่อไป